นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อ่ะ เราก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผม อ่ะวันนี้ก็จะมาลงคลิปสักหน่อยนะครับผมอ่ะเห็นน้องๆหลายคนขอมานะครับ ให้ผมนะครับสอนตั้งชื่อเหมือนแคน EXI นะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อเหมือนแคน EXI เนาะอ่ะก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้น้องๆนะครับ ไปโหลดอักษรสัญลักษณ์พิเศษตัวนี้มานะครับ เนี่ยที่ผมวงไว้ให้เลยนะครับเดี๋ยวไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับผมอ่าถ้าใครโหลดมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ อ่านี่เราเข้ามาสู่หน้าแรกของแอปแล้วเนาะอ่าให้ทุกคนนะครับกดไปที่คำว่าสร้างสัญสัญลักษณ์นะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมาตั้งชื่อเหมือนแคน EXI นะครับผมอ่ะเราก็เริ่มสร้างกันเลยครับแล้วก็ไปตั้งกันเลยครับอ่ะอย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มากดตรงที่ลูกศรตรงข้างคำว่าร้อนขึ้นมาเลยนะครับผมอ่าแล้วให้เรามาเลือกที่คำว่าตัวอักษรนะครับอ่าถ้าเลือกตัวอักษรแล้วครับ ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นมาครับผม เลื่อนขึ้นมาเลย เลื่อนขึ้นมาครับผมอ่าตั้งแต่ตัว A ตัวนี้ลงมานะผมอ่าจนถึงตัว Z เนาะถ้าเราพิมพ์ใหญ่นะครับผม มันจะเป็นเนี่ยตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมวงไว้นี่เนาะมันจะเป็นเหมือนตัว A เว้นวรรคได้นะอ่ะแต่ผมจะไปตั้งชื่อเหมือนแคน EXI นะครับผมอ่ะเราก็จะไปหาตัว E ก่อนเลยอ่ะ E ผมก็จะเอาเป็น E ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็เราก็เลื่อนขึ้นมาเหมือนเดิมครับผม ไปหาตัว X นะครับผมอ่ะเราก็เลื่อนหาตัว X นะครับอ่าตัว X ก็จะเอาตัวนี้นะครับผม แล้วก็วางด้านขวาครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนเว้นระยะห่างกันนะครับผม อ่า เราก็จะไปเอาตัว I นะครับผม ตามชื่อเลยนะครับ ที่เราจะตั้งเนาะ ถ้าใครจะตั้งแบบไหนก็ได้นะผม อันนี้ผมแก้มาสอนตั้งชื่อเหมือนแคน EXI นะครับ อ่า ตัว I ผมก็จะเอาเป็นตัวแรกเลยนะครับผม อ่าเราก็วางด้านขวาไปครับ นะครับ มันจะห่างๆกันประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วชื่อข้างหลังแล้วแต่น้องๆจะตั้งนะครับ ผมว่าจะเอาอะไรนะครับผม นี่ก็เป็นแค่ชื่อสมมุติขึ้นมานะครับ อ่า ผมก็จะเอา EXI ตัวตึงนะครับผม อ่า ถ้าถ้าคนไหนอยากใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะครับผม อ่าสำหรับผมก็จะเอาประมาณนี้เนาะ ถ้าทุกคนว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่จุดสามจุดนะครับผม แล้วก็กดคำว่าสำเนาเลยครับ อ่า ถ้าเราคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนชื่อในเกมกันเลย นี่เราก็เข้ามาสู่หน้าเกมแล้วเนาะ อ่า ถ้าใครนะครับก็ไปตั้งชื่อมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะไปเปลี่ยนชื่อกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม อ่า ถ้าใครคนไหนนะครับ ก็อยากให้พี่สอนตั้งชื่อแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนนะครับผม อ่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อกันเลยครับ เข้าที่แต่งตัวครับผม ที่อื่นๆครับ เรียกว่าที่บัตรเปลี่ยนชื่อครับ กดใช้งานเนาะ อ่ะ แล้วก็กดแช่ไปที่แป้นพิมพ์แล้วก็กดวางครับผม อ่ะ มันก็จะได้ชื่อที่เราไป คัดลอกมาจากแอปอักษรพิเศษนะครับผม อ่าสำหรับแคน EXI ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ง่ายๆนิดเดียวเองนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผม อ่า น้องๆ คนไหนก็มีชื่อของตัวเองอยู่แล้ว อยากตั้งชื่อแบบไหนนะผมก็ไปตั้งกันได้นะครับ อ่า ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
Not the mama the bitch.